เจ๊เปลี่ยนอาชีพให้ผมหน่อยครับ
สักครู่นะคะลูกค้าเออ เฮีย มาอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับ อืม มันเป็นของปลอมนะครับชุดซ่อมของปลอม
อ้าว
ถ้าแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้
มันเหมือนกันนะครับผมจะรู้ได้ไงอันไหนแท้อันไหนปลอม
มีอะไรหรือเปล่าครับพี่
อ้าว คุณบอมเนโซมาพอดีช่วยอธิบายนิดนึงครับระหว่างของแท้ของปลอมแตกต่างกันยังไง
อ๋อโอเคได้เลยพี่ศักดิ์ผมจัดการให้ครับ
A few moments later.
คุณบอมอธิบายให้ลูกค้าเห็นภาพเลยครับ
ยินดีครับพี่ศักดิ์แต่ผมว่านะพี่ศักดิ์น่าจะมีลูกค้าอีกหลายๆคนนะพี่ที่น่าจะยังไม่ค่อยเข้าใจผมว่าทางที่เดี๋ยวให้พี่ศักดิ์พาทุกคนไปดูดีกว่าว่าวิธีการซ่อมให้ได้มาตรฐานเด็นโซ่เขาทำมันยังไงเนาะแล้วก็ทำไมต้องมาที่ศูนย์เด็นโซ่เท่านั้น
ได้ครับงั้นเราไปที่ห้องซ่อมหัวฉีดกันเลยครับ
ได้ครับพี่ ครับแล้วตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ห้องซ่อมหัวฉีดของทางร้านชัยภูมิดีเซลเซอร์วิสกันแล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปเนาะว่าเราจะให้พี่ศักดิ์เนี่ยอธิบายกับเพื่อนๆว่าขั้นตอนการดำเนินงานให้ได้มาตรฐานของเดนโซ่เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเดี๋ยวให้พี่ศักดิ์อธิบายให้ฟังเลยครับ
ครับรับรถลูกค้าเข้ามานะครับลูกค้าแจ้งว่าบรรทุกโหลดไม่มีกำลัง
ครับ
ผมได้ทำการตรวจวิเคราะห์เบื้องต้นโดยใช้เครื่องมือสแกน
ครับ
นะครับ ตรวจคร่าวๆแล้วทีนี้ก็คือดูค่าเบี่ยงเบนค่าหัวฉีด
ครับ
นะครับหนีไปจาก standard มาก นะครับขออนุญาตลูกค้าทำการถอดรื้อหัวฉีดนะครับนำมาทดสอบบนแท่นทดสอบ
อืม อืม ของทางเดนโซ่ใช่ไหมครับ
นะครับ ของทางเดนโซ่ตรวจปริมาณการจ่ายนะครับเมื่อ
อืม
ถอดมาแล้วก็ล้างสิ่งสกปรกให้สะอาดเพื่อนำมาทดสอบโดยแท่น
ครับ
DAVT3 นะครับ
ครับสมมุติว่าเราเช็คกับแท่นเดนโซ่แล้วเพราะว่าค่าการฉีดน้ำมันมันไม่ตรงตามมาตรฐานแล้วหลังจากนั้นต้องทำยังไงต่อครับพี่ศักดิ์
อ๋อดังนั้นก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับว่าคุณลูกค้าครับ หัวฉีดไม่ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็ต้องทำการ
ครับ ซ่อม
ซ่
อืมครับ
อมโดยใช้ อะไหล่แท้เด็นโซ่ ครับ
อืมโอเค
เราก็ต้องมาเบิกชุดซ่อมนะครับประกอบขันค่า torque ตามมาตรฐานเด็นโซ่
ครับ
torque องศานะครับไม่ใช่ torque ปกติ torque องศา
torque ธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ประแจ torque ดิจิตอล torque องศาเท่านั้น
ตามมาตรฐาน ใช่ครับ ครับเราก็เอามาขึ้นทดสอบ
ตัวแทนเดนโซอีกครั้งหนึ่ง
ครับเราก็ต้องทำการปรับแต่งให้เข้าสู่กระบวนการ ตามค่ามาตรฐาน
ครับ
ของค่าการฉีดของรถรุ่นนั้นๆนะครับ
โอ้สมมติว่าค่ามันโอเคแล้วเราทำไงต่อครับพี่ศักดิ์
ค่าโอเคแล้วก็นำไปติดตั้งที่รถนะพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ test ยืนยันว่าปัญหามีค้างคาหรือไม่ถ้ามีเราก็ต้อง ใช้สแกนคอมพิวเตอร์ ล้างปัญหาออกพอล้างเสร็จเรียบร้อยจำเป็นที่จะต้องดูค่าเฉยๆเขาเรียกค่าโค้ดปริมาณการจ่ายหัวฉีดเราจำเป็นต้องกรอกลงไป
ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี้เป็น detail จากช่างใหญ่เลยเนาะจะเห็นว่าถ้าอยากที่จะซ่อมหัวฉีดให้ได้มาตรฐานเนี่ยของเดนโซ่ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับมาตรฐานเนี่ยมีขั้นตอน
ครับ ครับ
1 2 3 4 หลายอย่างมากและจะต้องทำผ่านทางช่างผู้ชำนาญการของทางเดนโซ่เท่านั้นนะครับ
ครับผมแล้วอะไหล่ก็ต้องเป็นอะไหล่ของแท้นะทีนี้ก็ ตัวแทนแต่งตั้งจากเดนโซ่นะครับแล้วก็จะมีแบรนด์มีป้ายแล้วก็ใบยืนยัน
โอเคอันนี้สำคัญ ครับ
นะครับจากทางเดนโซ่แล้วก็ ซ่อมโดยเครื่องมือมาตรฐาน
ครับ
ช่างชำนาญการด้วยครับ ครับผมของแท้ มันมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ช่างคนที่จะไปประกอบก็ต้อง
ต้อง อันนี้ต้องผ่านการฝึกอบรมกับทางเดนโซ่มาด้วยเนาะ
ได้ฝึกอบรมครับผม ครับ มาตรฐาน
ครับเพราะว่าตอนนี้ของปลอมอะไรปลอมหัวฉีดเนี่ยเยอะมากระบาดในช่องทางอินเทอร์เน็ตเยอะมากบางคนเนี่ยไปซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตคิดว่าอันนี้ของแท้แล้วก็จะมาให้ช่างเดนโซ่เปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะย้ำอีกทีนึงว่าถ้าเป็นของแท้เดนโซ่มีจำหน่ายและให้ซ่อมบริการที่ศูนย์บริการเดนโซ่เท่านั้นและนอกจากนี้นะครับทางร้านของทางพี่ศักดิ์เนี่ยนอกจากจะซ่อมปั๊มหัวฉีดดีเซลแล้วเนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันงานบริการอื่นๆอีกใช่ไหมครับพี่ศักดิ์
ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีทำระบบแอร์
ครับ
ของเดนโซ่
ครับ
test ล้างหัวฉีดเบนซิน ซ่อมจำหน่ายเทอร์โบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ เป็นถ่ายของเหลวด้วยใช่ไหมครับโอเคร้านพี่ศักดิ์เปิดมาแล้วกี่ปีนะพี่
นะครับ ใช่ครับใช่ ร้านเปิดมามากกว่า28ปี
โอ้ค่อนข้างนานละเกือบ30
ผมเป็นช่างใหญ่
ปี
ผมทำหน้าที่ก็คือแต่ก่อนเป็นช่างใหญ่ท
คีรับ
นี้ได้เข้ามาบริหารได้มาบริหารต่อจากเจ้าของเดิม ก็เลยมาจดทะเบียนหรือว่าเปลี่ยนชื่อร้านเป็น ชัยภูมิดีเซลเซอร์วิสครับหรือชื่อเดิมก็ชัยภูมิเช็คปั๊มนะครับ
โอเค
ไม่ต้องสับสนก็คือร้านเดียวกัน
ครับครับก่อนหน้านี้เป็นชัยภูมิเช็คปั๊มตอนนี้เป็นชัยภูมิดีเซลเซอร์วิสนะครับอยู่จังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานเนาะของทางร้านชัยภูมิดีเซลเซอร์วิสนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ศักดิ์มากเลยที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับยินดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนการดำเนินงานของทางร้านชัยภูมิดีเซลเซอร์วิสนั่นเองซึ่งจัดเป็นหนึ่งในศูนย์บริการเช็คปั๊มเช็คหัวฉีดดีเซลจากเด็นโซ่นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามาที่เนี่ยจะได้ใช้ชุดซ่อมอะไหล่แท้เด็นโซ่แน่นอนแล้วก็ในเรื่องของรับประกันที่นี่เนี่ยให้รับประกันงานซ่อมในทุกเคสและที่สำคัญเลยนะครับก็คือช่างทุกคนของทางร้านเนี่ยได้ผ่านการฝึกอบรมมาจากทางบริษัทเด็นโซ่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับร้านชัยภูมิดีเซลเซอร์วิสเนี่ยอย่างที่เราอธิบายไปในคลิปเนาะนอกจากในส่วนของการเช็คปั๊มและเช็คหัวฉีดแล้วก็ยังมีในส่วนของงานซ่อมแอร์แล้วก็เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นถ่ายของเหลวอีกด้วยนะครับและที่สำคัญงานหลักๆเนี่ยในส่วนของดีเซลเนี่ยก็จะมีในเรื่องของรถบรรทุกรถใหญ่นั่นเองดังนั้นถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับ หัวฉีดดีเซลรถบรรทุกเนี่ยเข้ามาที่ร้านนี้ได้เลยรับรองว่าจบแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้ผมบอมบารมินเช่นเคยเนาะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปเจอกับศูนย์เดนโซ่ศูนย์ไหนไว้ติดตามรับชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กาแฟร้านนี้อร่อยด้วยนะ